สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้
เอ้า
Wimolจะพามากิน
โอ้ยถอยดี
ส้มตำกับทอดมันทำเองนะคะกินกับลูกๆค่ะ อันนี้ฝีมือลูกอร่อยมาก
อุ้ยเป๊ะเป๊ะมา
แป๊บแป๊บ อืมอืมน้อง อยากกุ้ง
ไม่ต้องละ
พี่เกิดถูกแล้วเหรอ
อืม
พี่เกิดมาแอมบอกแบบ
มีขนมจีนด้วยนะคะ บุ้งสามีผักอย่างเดียว อร่อยดี
ล้มว่ะ
ข้างบนบ้านปะ
ใช่ใช่
ส้มตำ มะละกอบ้าน Wimol ค่ะแต่มันสุก มันค่อนข้างจะสุกอะแต่ชอบกินมันหวานดี
อู้ สุดยอดเลย
ทุกคนเหนียวจากตลาดมาค่ะไม่ได้นึ่งเอง
ปุ้มซื้อไอวอลให้หน่อย
อร่อย
ซื้อไอวอลให้หน่อย
แบบนึง
ตอนนี้ Wimol ไม่ค่อยไม่ได้ร้องเพลงแล้วนะคะ
ไม่มีตังค์ไป
ว่า Wimol เข้าไปดูในสตู
ตังค์ไม่พอ
ในอะไรนะ เอส ที Studio อ่ะ เขาบอกว่าเพลงที่ร้องเนี่ยเราจะไม่ได้รายได้จากเราคุณจะไม่สามารถสร้างรายได้จาก
ไม่ปิดใหม่ดิ
YouTube
ฮะ
เพราะมันก็เลยไม่ร้องดีกว่า
อ๋อเออกดไหมคะเพราะกูลังด่าเพื่อนรักด้วย
เพราะว่า เออเพลงที่ Wimol ร้องเนี่ยเขาจะมีลิขสิทธิ์ของเขา เจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะได้ค่าไอ้นี่ไปแล้วค่าโฆษณา ของเขาเราก็ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อร่อยมากค่ะ
ขอตัวนึงเถอะโอ้โหไม่ได้สักตัวเอ้า ปุ้มยังไงกูขอตัวสุดท้าย
อุ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ส้มตำเนี่ย Wimol ไม่ได้กินทุกวันนะคะ
น่าอยู่ข้างบนนั้นเห็นปะ
ไหนอะ
นานๆจะกินทีวันนี้ลูกเขาอยากกินส้มตำ
นั่นน่ะข้างบนนั้นน่ะ
แข็งใจไว้เพื่อเอ้าแหม
จะกินส้มตำไหมเนี่ยเล่นเกมเนี่ย
มาไม่ทัน
เฮ้ยนั่นน่ะเห็นปะตั้งไอวอลไว้อะ
แป๊บหนูเล่นตายไปก่อน ไหนปุ้ม
น่าตรงไอ้ตรงนั้นนะ
ขอทุบ โทษทีเพื่อน มาไม่ทัน เพราะว่ามีคนให้ชุบอยู่คนอื่นคนหนึ่งที่ชื่อดับเบิลพี
นั่นไง
นี่ไง นั่นไงกูว่าแล้วเฮียโอ้เอา
มันอยู่ตรงหน้า มันอยู่ตรงหน้ากู
อืม พูดเลยเพราะ เพราะตันก็ทำเอง
เอาอะไรเพื่อนเอาอะไร ไม่มีกรอบเนี่ยมีแต่หมวกเน่าเนี่ยเอาไหมล่ะ
เกาะอะไร
ไม่มีด้วย
ไอ้เป็นนี่คืออะไรอะเอาออกหรือเอาเข้า
เอาออก
ไอ้เคียนี่ออก
เอาไอเคมังกรออกดิ
เปรี้ยวใส่เสื้อตัวใส่เสื้อ
อร่อยค่ะ ปุ้มกินเป้กินดีๆลูก
มาเข้ามา
กินดีๆอย่าทะลึ่งนะ
อะไรอ่ะ
ร้อย เรียบร้อย
อร่อยมากค่ะ
ไปกินบ้าง
จะกินไหมเนี่ย อย่าพูด ห้ามพูดเลยนะ อร่อยไหม บาปกรรมโทษแมว
อืม
มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
อืมไม่เอาแล้ว
เอาคือว่าบ้านนี้คือบ้านที่อื่นนะเถอะ
กินของคาวเสร็จก็กินของกินผลไม้ต่อค่ะ มะละกอจาก จากสวนค่ะ
ไม่ใช่เสียงตาเอกเข้าไปด้วย
ไม่ใช่
ใครวะ
หวานมากเลย
อ๋อคนนี้ป้าที่เหมือนที่เสียงเหมือนตาเอกที่ชื่อน่ะ ที่มีวิ่งเนี่ย
อืม
ปลูกไว้สามต้น
รูปที่โลโก้ชอบสีน้ำเงินใช่ปะ แม่เอาให้แป้งหน่อย
เน่าอ่ะ
อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ Wimol ด้วยนะคะ บ๊ายบายแค่นี้ก่อนค่ะ
อร่อยมาก